โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบานปลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พบกับน้องอีกแล้วนะครับ คลิปต่อมาที่ตั้งใจอยากจะทำเลยก็คือ ก่อนหน้านี้ครับ ผมเอาเจ้า อ้วนตัวนี้นะครับ เจ้าอ้วน Range Rover Classic ของผมเนี่ยไปเปลี่ยนยางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นคือยาง BFgoodrich Trail Terrain นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการใส่ยาง BFgoodrich รุ่น Trail Terrain ตัวใหม่นะครับ ทีนี้ พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงนะครับขับบนถนนดำก็ผมเดินทางจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็มาที่นี่ก็คือปราณบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ การทดสอบเป็นยังไง สมรรถนะเป็นยังไง การขับขี่เป็นยังไง ความนุ่มเงียบของมันเสียงของมันรวมถึงลุยแบบเนี้ยครับบนทรายแบบเนี้ย ยางตัวเนี้ย BFgoodrich Trail Terrain ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันในคลิปกันครับ เอาละฮะวันนี้นะครับเรามาทดสอบกันนะครับวันนี้ผมอยู่บนถนนที่เป็นถนนเมนเนาะวิ่งกันยาวๆนะครับตลอดระยะทางที่ใช้มาเนี่ยถือว่าเป็นยางที่ ผมบอกตามตรงนะไม่ได้อวยนะแต่ว่าจริงๆตอนแรกอะเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่า จริงๆยาง BFgoodrich ที่เป็นตัว Trail Terrain เนี่ยมันอยู่ใน segment ที่มันลุยได้ไม่เท่ากับ KO นะครับแต่ว่า มันก็ลุยได้ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ วิ่งบนถนนเนี่ยเงียบกว่า KO2 สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้หลักๆเลยนะครับก็คือว่าผมรู้สึกว่ายางมันดูดกับถนนคือระยะทางที่วิ่งมา 400-500 กิโลวันนี้ครับมาทั้งไปทั้งกลับไปทริปนู้นทริปนี้เนี่ย ผมไม่รู้สึกว่าเฮ้ยยางมันใช้งานแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยครับคือมันรู้สึกว่ามันดูดถนนเนาะอันนี้ที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนะครับ และอีกอันหนึ่งที่สัมผัสได้คือผมรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับ มันนุ่มหนึบอะครับมันไม่ย้วยแบบเหมือนบางทีเราใส่ยางนุ่มเงียบอะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันวิ่งแล้วมันแบบย้วยอะไรเงี้ยซึ่งยางตรงนี้ไม่เป็นเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงครับซึ่งจริงๆก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะ ว่าเสียงของมันนะครับดังกว่า 840 เพราะว่าดอกมันหน้าตาไม่เหมือนกันโดยชัดเจนเลยคือดอกมันเนี่ยลุยได้เยอะกว่าเยอะนะครับร่องที่น้ำลึกกว่าดอกมันดูแข็งแรงและดูโหดกว่า 840 ซึ่งอันนี้มันชัดเจนครับแน่นอนว่ายังไงมันก็เสียงดังมากกว่า 840 แน่นอนครับแต่ถ้าถามว่าเชียร์ไหมจริงๆสำหรับคนที่ใช้งานแบบผมเนี่ยอย่างรถคันนี้ผมก็ไม่ได้ไปลุยอะไรมากมายนะครับแตะโคลนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าใช้งานบนถนนเป็นหลัก ผมแนะนำจริงๆนะครับ BFgoodrich ตัว All Terrain เนี่ยนี่ผมกำลังจะเดินทางไป รีสอร์ทรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับชื่อพี่แคนเนาะ รีสอร์ทเขาชื่อหันษาครับอยู่ปราณบุรี ทีนี้ ทางที่เราจะไปเนี่ย เราจะวิ่งบนทราย เราจะลองลุยวิ่งบนทรายกันดูครับว่าเฮ้ย เมื่อกี้เราใช้งานมาแล้วบนถนนเนาะมีเสียงดังนิดหน่อย มีความนุ่มที่ผมรู้สึกว่าผม happy เนาะ ทีนี้ถ้าเราลองลุยบ้างเล็กๆ วิ่งบนทรายแบบ ทรายนิ่มๆเหมือนเวลาเราไปเที่ยวชายหาดทรายที่ยังไม่เปียกน้ำอะไรเงี้ยมีความแบบนุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูครับว่าเฮ้ยถ้าลงไปเป็นแบบนั้นน่ะ trailterrain เอาอยู่ไหมนะครับ นี่ครับนี่วิวตรงนี้นี่สวยมากนะครับ อันนี้คือทางเข้า หาดส่วนตัว นะครับ ซึ่งเตี่ยเราเป็นเจ้าของนะก็คือพี่แคนนะตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะครับ อันนี้คือทางที่เราเมื่อกี้เราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรากำลังจะลงไปที่หาดครับ ไม่มี stand-in ไม่มี stunt นะครับ ถ้ามันติด ก็ต้องลาก จังหวะพี่แคนเอามาลากแล้วกัน Defender เอามาลาก ผมเองก็มือใหม่เนาะสาย camping มือใหม่ นี่ครับก็เป็นโคลนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆจุ่มลงนะครับ โอ้โหเฮ้ยสบายมาก โอ้ดูครับ ใช้งานได้โอ้โหสบายเลยครับไม่มีความรู้สึกลื่นติดหรือไม่โอเคหรือไม่ไหวหรืออะไรอย่างนี้เลยครับแนะนำเลยนะครับจริงๆแล้วผมก็จะได้ป้ายยาพวกพี่ๆเขาด้วยพี่ๆเขาเนี่ยในกลุ่ม Land Rover เนี่ยเขาก็มานั่งชิลกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองพาขับเล่นกันดูครับยาวๆไปฝั่งนู้นนะครับว่าเฮ้ย มันชิลแค่ไหน ขับแล้วเป็นยังไง เนี่ยครับวิ่งบนหาด จริงๆหาดตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงฤดูที่ มีขยะนิดหน่อยนะครับ นี่ครับรถวิ่งแบบธรรมดามากเลยครับไม่มีอาการสะบัดลื่นหรืออะไรนะครับโอเคทรายตรงนี้อาจจะแข็งหน่อยผมไปวิ่งทรายนิ่มๆดูมา นี่ขวามือนี่ก็เป็นรีสอร์ท หานุสารีสอร์ทครับเผื่อใครอยากจะมาก็มาได้นะครับก็รับสปอนเซอร์ผมก็รับสปอนเซอร์เขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บตังค์เขาเขานั่งอยู่ตรงโน้น โอ้โห เนี่ยครับทรายนิ่มๆไม่มีปัญหาเลย โอ้โหสบายมาก ช่วงนี้นิ่มมากนะครับจากความรู้สึกของรถเนี่ย โอ้ใช้งานดีจริงๆครับ ผมถือว่าคุ้มค่ามากนะเพราะว่าถ้าเราพูดกันว่าเฮ้ยวิ่งในเมืองแล้วนุ่มแล้ววิ่งแบบนี้ลุยพอได้แบบนี้ผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ผมอาจจะไม่ใช่สายโหดขนาดที่แบบใช้งานลุยๆเหมือนอย่าง ko2 หรือ km3 นะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ยอมรับเลยว่าแน่นอนจริงๆสำหรับใครที่สนใจยางตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ยางตัวนี้เนี่ยมันออกมาเหมาะกับรถเดิมเนาะความหมายคือไซส์ของมันหรือ fitment ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับรถเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero Mu 7 หรือรถอะไรที่เป็นรถญี่ปุ่นจริงๆใช้งานได้นะครับ Key Size พวก 245 70 16 แบบรถที่ผมใส่อยู่ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น 265 70 16 265 65 17 265 60 18 หรือ Fortuner รุ่นใหม่อย่าง 265 50 20 เนี่ย มีด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ เหมาะมากครับ แล้วก็ลองดูครับ ลองติดตามดู จริงๆ ยางตรงนี้เนี่ยก็เราก็เปิดตัวมาสักพักนึงแล้วนะครับ แล้วก็ ใครสนใจก็ไปดูได้ครับ ที่ร้าน Michelin ใกล้บ้านของคุณนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว BFGoodrich กับ Michelin เนี่ยก็เป็นเหมือนคล้ายๆพี่น้องกันแหละครับว่าอยู่ในฐานการผลิตเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้แน่นอนนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ ไทยพลัสทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ เข้าไปถามหายางตรงนี้ได้เลยนะครับ BFGoodrich Trail Terrain นะครับ แล้วก็ ร้านตัวแทนจำหน่าย Michelin ทั่วประเทศมีเหมือนกันครับ ร้านที่เดินเข้าไปแล้วเนี่ยป้าย Michelin หลาๆเลย พวกนั้นมีแน่นอนครับสำหรับยาง BFGoodrich Trail Terrain ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่มีคน inbox มาให้ลองทดสอบก็วันนี้ก็ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้โอกาสหน้ามีคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่องยางเรื่องรถก็ติดตามกันต่อไปได้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย